ปีแล้วก็แสดงว่าปีนี้ไม่ได้ที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
อ่า ไม่ได้ที่หนึ่งแล้วจะเปลี่ยนคนแล้วฮะ
อ่า
ทีมในครับ ออกเข้าออก
อ้าวออกไปไปสนามบนเวทีทำไงครับเปลี่ยนบอลใหม่ไหมฮะหรือต้องไปเก็บ
เอ่อ
พี่เต้ไปเก็บครับ
โอ้โห แหม ครับผมดีจังเลยฮะ
เอาเล่น เอาเล่น
เออ
ทีมสีแดงโกงได้โกงนะลูกนะ
ครับ สีเหลืองครับอย่าโกงฮะเรามีรองเท้าอาวุธครับเรายันเลยฮะยันอย่างเดียวครับยันอย่างเดียวไม่ฟาวฮะกรรมการคนของเราครับยันอย่างเดียวฮะ
โกงได้โกงไป
สีรองเท้าสวยนะพี่เต้
เออสีรองเท้าสวย
เออผู้ชายแฟชั่นกันหมด
ครับผมโอ้คนนี้แต่งตัวแฟชั่น
สีแดงครับ
ฮัลโหลเกรซวรินทร์
ไม่ได้กดดันแต่อย่างใด
อยู่ไหนแล้วล่ะ จอดรถอยู่ข้างหน้าเหรอในที่อยู่ในสนามแล้ว ครับ ฉันอยู่ในสนามแกเห็นไหมล่ะ ไหนอะแกอยู่ตรงมุมไหนวะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนออกไปรับแล้วขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อข้างบนนะเกรซนี่เห็นทุกคนที่ยืนบนรถฉันคุยกันนะ เออฉันก็บ้าฉันนั่งพูดอยู่ได้ โอเคจ้าเดี๋ยวมีคนไปรับ
เออครับมาแล้ว
ทีมงานเมเทลครับรับเกรซวรินทร์นะครับอยู่หน้าครับ
ส่งคืนครับ
เอาเสื้อสีขาวให้เกรซด้วยนะครับ
นี่ครับพี่เกสอยู่สีขาวสีขาวชนะแน่นอนครับผมพูดเลยฮะ คราวนี้ฮะ ถูกต้องไหมครับ
เออเดี๋ยวจะบอกว่าหลังหลังจากที่ลงจากเวทีเดอะสตาร์มาแล้วเราก็ได้เห็นกั้งขึ้นปกไปแล้วนะครับของเมเทล
นะ ครับ
คนต่อไป
เดือนตุลา
ใครครับ
วันที่หนึ่งตุลา
โอ้ใครครับ
ซ้ายมือฉันเนี่ย คุณจะได้เห็นเขา
ใครครับใครฮะต้องต้องบอกชื่อเลยครับคือใครฮะ
เต้
เออ
คุณเต้ธีระจันยาสิริกุลนะครับ
คุณจะได้เห็นเขาเซ็กซี่ที่สุดในชีวิต
เดี๋ยววันนี้เตะบอลถอดเสื้อนะพี่เต้
อะไรนะ
เตะบอลถอดเสื้อ
เตะบอลถอดกางเกงฮะวันนี้ฮะ
พูดพูดไม่ฟังกูแช่ง
ตอนนี้มีคนหนึ่งเงียบอยู่นะครับผมไม่พูดอะไรเลย
ครับ
เหมือนเป็นการดูบอลครั้งแรกในชีวิตของผมนะ
ผมยังงงอยู่เลย
เตะเข้าแล้วครับ
พี่
โอ้
พี่ก้างครับสีแดงเขายิงเข้าฝั่งไหนอะครับ
ฮะ สีแดงก็ยิงเข้าฝั่งนี้เลยครับน้องครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
สีสีแดงก็ยิงเข้าเข้าเข้าสีเหลืองครับสีเหลืองก็ยิงเข้าสีแดงครับ
อ๋อ
ครับแต่ประตูสีเหลืองใส่เสื้อสีเขียวฮะประตูสีแดงใส่เสื้อสีขาวครับ
เอาแล้วเป็นคนนั้นใช้มือได้อะ
คนนั้นเตะออกข้างครับใช้มือทุ่มฮะ ครับผม
จบแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเป็นมโนมโนไว้แล้วกันนะครับ
ว่าไงครับ
คุณพี่เบอร์สิบส่งให้คุณพี่เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
ไม่ดูเบอร์เลย สิบสามครับคุณครับ
เออเบอร์สิบสามครับ
เอ๊ เอ๊ส่งแล้วครับพี่พุทธครับผม
เอาพี่พุทธครับ
เอาไปแล้วครับ กลับนิดนึงขอ save ไว้ก่อน ขอ save ไว้ก่อน
อ่า
ฉันไม่ชอบดูเลยนะไปบอกชอบดูเกงดีเจพุทธ
ทำไมฮะสีขาวใช่ไหมครับ
มันขาวบางสนุกเหลือเกิน
เออ เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับผม อ้าว เอาละครับ ทำไมพอสีเหลืองบุกไม่มีใครกรี๊ดเลยครับ พอสีแดงแตะบอลก็ไม่บุกเลยกรี๊ด ยิงยิงเลยพี่ยิงเลยครับยิงไม่ยิงเออ
โอ้โห นี่มันเป็น
ไหน เอามาแล้วครับ
เอาทั้งลูก
เกมครับเกม สักครู่เลย
พี่พุทธผมลูกพี่พุทธ ต้องยิงนะครับสีแดงต้องยิงแน่
โอ้ยลีลาส่งไม่ธรรมดานะ
เฮ้ย เออ ผมว่าสีแดงไม่ได้ยิงแน่นอนครับเขาไม่สั่งก้าวบอลกับเอ่อพี่ห้างสีห้างลงไปนะครับสีแดงนะสีบวมนะสีแดง
ใจเย็นไว้ก่อน
ใจเย็นก่อนนะ
ครับผม
เฮ้ยถ้าเป็นพี่พี่ลงแล้วเนี่ย
จริงเหรอพี่
ฮะ
ฉันไม่ให้ลง
เอา จะให้ลงไหม ทำไมอ่ะ
ที่อยากให้นั่งข้างๆเธอ
โอ้
พุทธพุทธจ๋ายิงที่เมียลูกหนึ่งสิคะ
ว้าว ว้าว
ซ่อนรูปนะกลางขาเราอ่ะ ผู้ชายโชว์ขาก่อน พี่ผีทะเล ซีดีงงอยู่ไหมลูก ซีดีมียังงงอยู่ไหมลูก
เดี๋ยวซีจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ เออไม่ออกนะจบช้า
ระวังหลอกตัวเองนะฮะ
เหลืออีกสาม
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เหลืออีกสามนาทีนะคะ
ล้ำหน้าเลยครับการล้ำหน้าเลยลูกนี้ลูกนี้ โอ้ ผมเข้าครับเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับผมลืมไปว่าบอลสนามเล่นไม่มีล้ำหน้าครับกรรมการมีคนเดียวฮะ ผมขอโทษด้วยนะครับ
สีแดงได้ไปแล้วนะหนึ่งศูนย์
ไม่ใช่สีเหลือง โอ้
ผมก็ไม่รู้ วันนี้ซีดีเขามี character นะ
ทำไมฮะมีอะไรครับ
character อะไร
เขามีนออยู่บนหัวด้วย
คนไม่ใช่แรก
อ่า
นึกว่าเป็นซีดีเด็กแน่